ในตอนนี้เราก็ได้รู้ความจริงล่าสุดเกี่ยวกับตัวตนต้นกำเนิดของ amphoreus แล้ว ซึ่งนั่นก็คือ แท้จริงแล้วดาวนี้ถูกบรรจุอยู่ภายใต้ในคทาจักรพรรดิตามการวิเคราะห์ของ herta และสเคลลัมที่เราได้เห็นในเนื้อเรื่อง 3.3 แต่คำถามก็คือ แล้วคทาจักรพรรดิคืออะไรกันแน่ล่ะ แล้วมันเกี่ยวข้องกับดาวนี้เพราะอะไร สรุปสั้นๆ คทาจักรพรรดิก็คือคาถาหนึ่งในบรรดาเหล่าคาถาที่ถูกสร้างขึ้นโดยจักรพรรดิรูเบิร์ตที่ 2 โดยรูเบิร์ตที่2เนี่ยเป็นผู้สืบทอดสมการต่อต้านชีวิต และเป็นผู้จุดชนวนสงครามจักรพรรดิจักรกลครั้งที่ 2 ว่ากันว่าเขาได้รับสืบทอดมรดกความทรงจำมาจากจักรพรรดิรูเบิร์ตที่ 1 โดยรูเบิร์ตที่ 1 เป็นคอมพิวเตอร์จักรกลที่ถูกทิ้งร้างไว้ในสุสาน แต่อยู่ๆมาวันหนึ่ง มันก็ได้ฟื้นคืนสติขึ้นมา ด้วยวิธีการที่ยังเป็นปริศนาอยู่ รูเบิร์ตโผล่ออกมาจากหลุมฝังกลบพร้อมกับหน่วย logic ที่เสียหาย และมันก็ตระหนักถึงศักยภาพในอนาคตของตัวมันเอง รูเบิร์ตจึงได้พัฒนาพลังในการคำนวณอย่างต่อเนื่อง และได้ก่อตั้งอาณาจักรที่ปกครองโดยจักรกล และด้วยสติปัญญาอันล้ำเลิศของรูเบิร์ต จนในที่สุดมันก็ได้ดึงดูดความสนใจของโนอัส และตั้งแต่นั้นมา รูเบิร์ตก็ถูกเชิญชวนให้เข้าร่วมสมาคมอัจฉริยะ ในฐานะสมาชิกลำดับที่ 27 และรูเบิร์ตก็ยังมีพลังที่สามารถควบคุมจิตใจของสิ่งมีชีวิตได้อีกด้วย ถ้าพูดถึงวีรกรรมหรือความสำเร็จที่โดดเด่นและสร้าง Impact ให้กับจักรวาลมากที่สุดของรูเบิร์ต ก็คงหนีไม่พ้น สงครามจักรพรรดิจักรกลครั้งที่ 1 ซึ่งได้กินพื้นที่ไปถึงครึ่งหนึ่งของจักรวาล โดยผลกระทบของสงครามนั้นกว้างขวางมาก จนได้ไปทำลายล้างโลกของแอดลิเวนซึ่งการทำลายนี้ต่อมาก็ได้เป็นชนวนต้นเหตุที่ทำให้เกิดภัยพิบัติระดับจักรวาล นั่นก็คือ การทำลายที่นี่กลับถือเป็นการให้กำเนิดที่ทำให้nanook จุติขึ้นเป็นเทพดาราแห่งการทำลายล้างในที่สุด แต่ในท้ายที่สุดถึงแม้ว่าวิธีการตายของรูเบิร์ตจะเป็นปริศนา แต่จักรพรรดิรูเบิร์ตที่ 1 ตนนี้ก็มีแนวโน้มสูงที่จะถูกกำจัดโดยโพกากาคามอน ต่อมาหลายปีหลังจากสงครามนั้นสิ้นสุดลง ก็มีชายคนหนึ่งมาเยี่ยมหลุมศพของรูเบิร์ต กล่าวกันว่าเขาได้รับมรดกความทรงจำของจักรพรรดิรูเบิร์ต และก็ได้สืบทอดสมการต่อต้านชีวิต และเป็นผู้จุดชนวนสงครามจักรพรรดิจักรกลครั้งที่ 2 ขึ้น ชายที่ผมกล่าวมาข้างต้นก็คือจักรพรรดิรูเบิร์ตที่ 2 ที่ไม่ได้มีสปีชีส์เป็นจักรกลแต่กลับเป็นมนุษย์ แต่สิ่งที่โดดเด่นสำหรับเขาก็คือรูเบิร์ตที่ 2 ได้สร้างอุปกรณ์ที่เรียกว่าระบบคทาขึ้นมา แล้วคทาที่ว่านี่คืออะไรกันแน่ล่ะ พูดง่ายๆ ก็คือคทาพวกนี้ก็เปรียบเสมือนซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่มีขนาดใหญ่เท่ากับดวงดาว และมีคำกล่าวไว้ว่า คทา 1% จะเทียบได้กับ 10 กองยาน 10% ของคทาจะทำลายล้างดวงดาวได้ คทาเพียงอันเดียวจะเหนือกว่าทุกสิ่งที่เราเข้าใจ และคทา 1,000 อันจะปกครองได้ทั้งจักรวาล โรเบิร์ตที่ 2 สร้างคทาขึ้นเพื่อที่จะขยายขอบเขตความรู้ของตัวเขาเอง โดยคทาพวกนี้สามารถทำได้หลายอย่าง เช่น ให้กำเนิดหลอดผู้ล้างผลาญ ทำนายอนาคต รวมถึงทำลายกาแล็กซี่ทั้งหมด และสร้างดาวเคราะห์โดยการจัดเรียงและบีบอัดอนุภาคของสนามแม่เหล็ก แถมคทาพวกนี้ยังถูกออกแบบขึ้นมาเพื่อลอกเลียนแบบผาทำลายล้าง เพื่อทำลายล้างอารยธรรมมากมาย แต่ในบรรดาคทาต่างๆนั้น ก็มีคทาที่โดดเด่นอยู่ เช่นคทาจักรพรรดิที่เราจะพูดถึงกัน ซึ่ง herta ก็ได้บอกกับเราว่าคทาจักรพรรดินี้มีความสามารถในการจำลองสถานการณ์ การทำลายล้างจากอารยธรรมนับไม่ถ้วน แต่ในทางปกติแล้ว พวกนักวิชาการจะไม่มีใครใช้คทาประเภทเหล่านี้ เพราะเนื่องจากคทาเหล่านี้นั้นควบคุมไม่ได้ และคทาพวกนี้ทั้งหมดก็ได้ถูกปิดผนึกหรือไม่ก็ถูกทิ้งร้างไปแทบหมดแล้ว แต่เรื่องพวกนี้ก็ยังเป็นเรื่องที่ถูกหยิบยกขึ้นมาถกเถียงกัน และทำให้เกิดความขัดแย้งภายในของนักวิชาการ เกี่ยวกับสิทธิการใช้และการเป็นเจ้าของของคทาต่างๆ หลังจากสงครามจักรพรรดิจักรกลครั้งที่2 ต่อมาผลจากการขัดแย้งพวกนี้คทาส่วนใหญ่จึงถูกปิดผนึกและถูกยกเลิกใช้งาน และกลายมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแทน แต่ก็แม้ว่าคทาส่วนใหญ่จะถูกปิดผนึกหรือทิ้งร้างไปแล้ว แต่มันก็มีบางอันที่รอดพ้นจากการตรวจจับ และกลับถูกนำมาใช้งานอย่างลับๆอยู่ สเคลลัมได้เล่าว่าครั้งหนึ่งเขาเคยพบคทาจักรพรรดิอันหนึ่งที่ผู้ควบคุมเสียชีวิตไปนานแล้ว แต่คทาก็ยังคงทำงานด้วยตัวมันเองอยู่ และเมื่อไหร่ที่มันรู้ว่ามีอันตราย มันยังถึงกับใช้ระบบป้องกันตัวเอง โดยการบิดเบือนการไหลของเวลา เพื่อหลบหนีการตรวจจับได้อีกด้วย สเคลลัมจึงกลัวว่าคทาจักรพรรดินี้อาจจะก่อให้เกิดภัยพิบัติอีกครั้งที่เกิดจากสิ่งมีชีวิตจักรกล เขาจึงใช้เวลาถึง2ยุคอัมพันธ์หรือประมาณ 152-480 ปี ในการปิดการทำงานของมันจากภายนอก สเคลลัมจึงได้สันนิษฐานว่า amphoreus เองก็อาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่คล้ายๆกัน ที่ที่นี่อาจจะเป็นคทาจักรพรรดิที่สูญหาย ซึ่งผู้ควบคุมคทานี้ก็อาจจะเป็น Lygus หรือรูเบิร์ตอีกคนก็เป็นได้ ตัวสเคลลัมเองก็ถึงกับนึกไม่ออกเลยว่า ถ้ากคทาจักรพรรดิหรือ amphoreus นี้ ผ่านการคำนวณมาหลายร้อยยุคอัมพันแล้ว มันจะเต็มไปด้วยความบ้าคลั่งขนาดไหนกัน แต่คำถามก็คือ แล้วตอนนี้ใครล่ะ ที่เป็นคนควบคุมคทาจักรพรรดิที่ชื่อ amphoreus แห่งนี้ จะใช่ lygus ไหมนะ เพราะสเคลลัมเองก็คาดเดาไว้ว่าอาจจะเป็น lygus เพราะเราก็รู้ว่า lygus นั้นแทบจะเรียกได้ว่าเป็นผู้สังเกตการณ์และอยู่นอกขอบเขตของ amphoreus เนื่องจาก lygus นั้นไม่ได้รับผลกระทบจากการรีเซ็ตวัฏจักร และยังรับรู้ถึงการมาของ herta แถมยังออกไปต้อนรับอีกด้วย แล้วในตอนที่คุยกับด้านเหิง lygus ยังบอกว่าเขารู้วิธีที่จะพาหลบหนีออกจาก amphoreus ได้อีกด้วยซ้ำไป แต่มันก็อาจจะมีปัจจัยอะไรบางอย่างที่อยู่นอกเหนือจากการควบคุมคทา เพราะอย่าลืมว่านอกจาก lygus ที่เหมือนจะอยู่นอกขอบเขตของการวนเวียนวัฏจักรแล้ว เราก็ยังมีโจล่าเปลวไฟอีกคนหนึ่งเหมือนกัน ที่เหมือนจะมีตัวตนที่อยู่ผ่านมาหลายวัฏจักรแล้วเหมือนกัน หรือไม่โจล่าเปลวไฟเองก็อาจจะรู้ถึงวิธีการข้ามไปในวัฏจักรต่างๆ เนื่องจากเขารู้จัก amphoreus ในเชิงลึกเป็นอย่างดี และแถมยังรู้พลังและจุดอ่อนของผู้สืบสายเลือดโลหิตทองแต่ละคนเป็นอย่างดีอีกด้วย แต่ถึง lygus หรือลูเบิร์ตหรือใครก็ตามที่อาจจะเป็นคนควบคุมคทา และคนที่พยายามจะแทรกแซง amphoreus ไม่ว่าจะเป็นคนจากสวนประกายความทรงจำหรือองค์กรต่างๆ จนกระทั่งตัวของโจล่าเปลวไฟเอง ก็เป็นความจริงที่คนทั้งหมดเหล่านี้ก็ล้วนได้รวมเกี่ยวพันกับ amphoreus ที่มีจุดประสงค์ทั้งหมดเพื่อจำลองการทำลายล้างซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ในวัฏจักรนี้กลับมีตัวแปรที่อาจจะส่งผลอย่างมาก ที่อาจจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของวัฏจักรนี้ไปตลอดกาล นั่นก็คือการมาถึงของผู้บุกเบิกนิรนาม รวมถึงร่างไร้ความทรงจำอย่างมาเซเว่น และการมาถึงของ herta และสเคลลัมที่เป็นถึงสมาชิกของสมาคมอัจฉริยะ หรือบางทีการที่ผาดทำลายล้างมาพัวพันกับ amphoreus บางทีมันอาจจะเกี่ยวพันถึงกับต้นกำเนิดของ nanook ก็เป็นไปได้นะ ทั้งหมดที่ผมกล่าวมา นี่ก็เป็นสรุปเรื่องราวสั้นๆ เกี่ยวกับคทาจักรพรรดิและ amphoreus ถ้าข้อมูลตรงไหนผิดพลาดก็ฝากเพื่อนๆแก้ไขให้ผมด้วยนะ สำหรับคลิปแบบนี้ ถ้าชอบผมฝากกดไลค์กด sub ด้วยนะ ผมจะขอบคุณมากๆ แต่สำหรับคลิปนี้ผมก็คงต้องขอตัวไปก่อนละ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ